ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ กันจอมพลังพร้อมพันตำรวจเอกทรงวุฒิเจริญวิชยเดชผู้กำกับสภ.เมืองราชบุรีและนางขวัญนภาอินทรโพหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีเด็กถูกพ่อทำร้ายร่างกายจนใบหน้าและดวงตาบวม ไปถึงพ่อของเด็กบอกว่าไม่ได้ตีลูกบ่อยจะตีตอนลูกดื้อพอตัวเองออกไปข้างนอกก็จะมีคนมาถามมายุ่งทำให้ตนต้องเอะอะโวยวายว่าจะมาถามทำไมอ้างลูกตกศาลพระภูมิรอยช้ำตามตัวเป็นตั้งแต่ออกไปเล่นกับลูกชาวบ้านในช่วงตอนตีหนึ่งกว่าๆซึ่งเห็นว่าใบหูของลูกมีรอยเขียวช้ำแต่ไม่รู้ว่าใครทำยอมรับว่าเสพยาและแม่ของเด็กก็เสพด้วยที่ผ่านมาเคยถูกดำเนินคดีทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ส่วนที่ลูกตาบวมนั้นเพราะเอามือที่ไม่ได้ล้างไปขยี้ตาข้างที่ช้ำเพราะตกจากศาลพระภูมิพาไปหาหมอแล้วตนเองนั้นกล้าพูดว่าไม่ได้ทำอะไรลูกแต่พอลูกตกศาลพระภูมิเองเบื้องต้นตำรวจเตรียมสอบพยานและหาข้อมูลที่แท้จริงหากเป็นการทำร้ายร่างกายก็จะดำเนินคดีทันที พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคสามร่วมกับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเปิดอาคารเรียนโรงเรียนสุวัฒนบดีวัดถ้ำตะโกโดยมีคณะศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างเรือนนอนให้กับเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสที่วัดถ้ำตะโกซึ่งโรงเรียนสุวัฒนบดีเป็นโรงเรียนเอกชนที่มีวัดถ้ำตะโกเป็นผู้ดูแลโดยไม่ได้เก็บค่าเทอมและเปิดให้เด็กนักเรียนเรียนฟรีกับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นี่เนื่องจากเด็กที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้าโดยอาคารหลังนี้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สิบเจ็ด ล้านบาทเป็นอาคารเรียนขนาด สี่ ชั้นซึ่งจะมีการใช้อาคารเรียนหลังนี้ในปีการศึกษาหน้าและจะขยายจากระดับมัธยม สาม ไปจนถึงมัธยม หก สองสาวเมืองเหนือหิ้วกระเป๋าเดินข้ามโขงผ่านด่านหนองคายเจอด่านศุลกากรหนองคายตรวจละเอียดนำกระเป๋าเข้าเครื่องเอ็กซเรย์พบธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทซุกอยู่ในกระเป๋าเดินทางเป็นเงิน สามล้านหกแสน บาทเจ้าตัวสารภาพว่ามีคนจ้างให้ไปรับเงินมาจากลาวนำกลับมาที่ภาคเหนือ สอบสวนทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่ามีชาวม้งว่าจ้างให้ไปรับกระเป๋าเดินทางที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วให้นำกลับไปที่ภาคเหนือของไทยส่วนจะเป็นจังหวัดใดจะแจ้งภายหลังทำเป็นครั้งแรกไม่รู้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายยินดีให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามระเบียบซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการระงับคดีในชั้นศุลกากรโดยยินยอมให้ยกของกลางตกเป็นของแผ่นดินและชำระค่าปรับตามที่ศุลกากรกำหนดไว้ซึ่งจะมีโทษปรับรายแรก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทรายที่สอง สี่แสนสองหมื่น บาท นายสานิตปรากฏมากท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธรกล่าวว่าการแข่งขันจักรยานขาไถเป็นกีฬาสำหรับเด็กเล็กที่กำลังได้รับความนิยมมากในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยโดยจักรยานขาไถเป็นจักรยานที่ไม่มีบันไดแต่เด็กจะใช้ขาไถพื้นเพื่อเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นการฝึกการทรงตัวและการควบคุมร่างกายเตรียมความพร้อมก่อนที่จะขี่จักรยานสองล้อจริงขณะเดียวกันก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ให้กับเด็กได้มีร่างกายที่แข็งแรงเสริมสร้างความมั่นใจให้กล้าแสดงออกฝึกการแข่งขันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความรักในครอบครัวในการแข่งขันในครั้งนี้แบ่งออกเป็นรุ่นอายุสามขวบถึงสามขวบสิบเอ็ดเดือนชายและหญิงรุ่นอายุสี่ขวบถึงสี่ขวบสิบเอ็ดเดือนชายและหญิงรุ่นอายุห้าขวบถึงห้าขวบสิบเอ็ดเดือนชายและหญิงและรุ่นอายุหกขวบถึงหกขวบสิบเอ็ดเดือนชายและหญิงแม้การแข่งขันในครั้งนี้จะมีรางวัลไม่สูงมากแต่ผู้ปกครองทุกคนที่พาลูกหลานเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมากก็อยากจะให้มีการแข่งขันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะประสานความร่วมมือกับองค์กรปกครองท้องถิ่นเพื่อจัดการแข่งขันขึ้นอีกเพื่อที่จะได้ร่วมกันสร้างพัฒนาการที่ดีให้กับเด็กของจังหวัดยโสธรสนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอกน้ำจิ้มอเนกประสงค์น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจคิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลายพิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีมเสื้อองค์กรติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ